กลับเข้าสู่รายการของเรานะครับในช่วงนี้ Y Expert ครับเราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพให้กับคุณผู้ชมด้วยวิธีธรรมชาติ ซึ่งวันนี้นะครับเราคงจะเอ่อเรียกได้ว่าเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับกับปัญหาที่คนไทยกำลังเผชิญกันอยู่นั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ และอีกหนึ่งโรคนะครับที่ต้องบอกว่าน่าตกใจแล้วก็น่ากลัวนะครับนั่นก็คือโรคไขมันในเส้นเลือดสูง ส่งผลทำให้เอ่อหัวใจของคุณนั้นนะครับขาดเอ่อขาดเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกัน ต้องเข้าออกโรงพยาบาลที่สำคัญคนใกล้ตัวก็ต้องรับภาระหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลคุณอยู่ด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เรามีวิธีดูแลป้องกันกันได้ง่ายๆนะครับด้วยการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรนั่นก็คือชาขาวนั่นเอง แต่ผู้ที่จะให้รายละเอียดที่ดีนะครับให้ข้อมูลสาระอันครบถ้วน ต้องพูดคุยกับท่านนี้ครับผู้เชี่ยวชาญเครื่องดื่มสมุนไพรชาขาวคุณสุวลีเกียรติกรันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่สุวลีเป็นประจำนะครับก็จะนำข้อมูลสาระดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้ดูแลสุขภาพกัน
ค่ะ
ด้วยวิธีธรรมชาติ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าคนไทยน่ากลัวและก็น่าตกใจมากครับกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะเอ่อเด็กนะฮะตั้งแต่อายุ สิบห้า เนี่ยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยมีมีเรียกว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคหัวใจขาดเลือด เพราะว่าการรับประทานขนมขบเคี้ยว
ค่ะ
ทานอยู่ตลอดเวลาเลยทำการบ้านไปพักกลางวันก็ทานแต่ขนมขบเคี้ยวเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนี้ยิ่งมีร้านสะดวกซื้อเนี่ยขนมมีเต็มไปหมดเลย
อืม ฮะ
เด็กเนี่ยพอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อปั๊บเนี่ยก็หยิบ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 เป็นถุงแล้วก็ถ้าหากว่าที่บ้านเข้มงวดเวลาการทานเขาคือ
ใช่ครับ ครับ
หลังจากทานข้าวแล้วทานได้หนึ่งห่อ
อืม ฮะ
เนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นไรแต่มันจะไม่อย่างนั้นพ่อแม่ก็มัวแต่ทำงาน
ครับ ฮะ
ลูกๆก็อยู่หน้าทีวีหรือว่า
จะทำยังไงก็ได้ให้ลูกเนี่ยไม่ดื้อไม่ซนเงียบนั่งทำการบ้านดูทีวีไป
ค่ะ ใช่ ให้เงียบนั่ง ดูทีวีทำกันบ้านเล่นเกมในคอมพิวเตอร์กินไปเพลิน
อืม ครับ ขนมไปเพลินเลย
ค่ะ
นะครับแล้วเด็กๆเดี๋ยวนี้ฮะที่ต้องบอกว่าการรับประทานขนมขบเคี้ยวเนี่ยถ้าทานเป็นเวลาอย่างที่พี่สุวลีบอกก็คงจะไม่เท่าไหร่
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ฮะเด็กๆเบื่ออาหารไม่ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทานขนมขบเคี้ยวแทนอาหารหลักๆอืม
เพราะทานขนมมันอร่อยไงคะ แล้วขนมก็มีแต่แป้งมีแต่ไขมันมีน้ำตาล
ครับ ฮะ ครับ
ก็มีแค่นี้อย่างอื่นก็ไม่มี
ฮะ
พอทานอร่อยปั๊บเนี่ยเขาทานอาหารซึ่งเป็นอาหารปกติประจำวันเนี่ยเขาก็จะเบื่อละไม่ทาน
ครับ อืมเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าน่าตกใจนะครับสำหรับสถิติของเด็กไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยกลายเป็นโรคอ้วน
ค่ะ ค่ะเด็กไทยเป็นโรคอ้วนเยอะมาก
นะฮะ ครับแล้วก็ส่งผลทำให้เป็นโรคอะไรนะฮะไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลายเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
นะครับตรงนี้ครับเรามีวิธีการในการดูแลสุขภาพด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรได้ยังไงบ้างครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรจริงๆสมุนไพรไทยมีหลายชนิดมาก
ฮะ
แล้วก็มีหลายอย่างที่สามารถช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้
อืม
บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องมาทานเป็นชาได้ด้วยซ้ำคือถ้าคุณมีเวลาเข้าตลาดไปเนี่ยคุณก็ไปซื้อพืชผักสมุนไพรอย่างเช่นคนไทยโบราณเนี่ยทานน้ำพริก
ครับ ฮะ ครับ ครับ
มันก็จะมีผักต่างๆที่จะไว้ทานกับน้ำพริกเนี่ยผักพวกนั้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่ช่วยลด คอเลสเตอรอลได้แต่ทีเนี้ยเราจะไม่มีเวลาอย่างนั้นนะสิ
อืม ครับใช่ครับ
พอเราไม่มีเวลาอย่างนั้นเราใช้ชีวิตแบบสังคมเมืองเนี่ย
คือตอนนี้ตอนนี้เนี่ยสังคมเมืองโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เอ่อรวบรัดเสร็จสรรพ
ค่ะ
ในถ้วยเดียวจานเดียว
ใช่แม้กระทั่งคุณไปซื้อเนี่ยบางทีมันก็มีในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าที่ไหนเนี่ยมันอาจจะมีผักลวกผักอะไรขายให้คุณ
ครับครับ อือฮึอือฮึ
คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาล้างสะอาด
ครับ โอ้แล้วแบบว่าบางทีเนี่ยอาหาร
ไม่มีสารตกค้างค่ะ
อาอาหารแช่แข็งครับพี่สุวลีครับ
ค่ะ
ถูกฟรีซมาเป็นระยะเวลาที่ไม่รู้ว่าจะนานมากน้อยแค่ไหนอะ
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีแมลงหรือว่าสัตว์พาหะอะไรจะนำเชื้อโรคมาปล่อยลงอาหารหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
มันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเรามาดื่มชาเพื่อสุขภาพ
ชาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาขาวชาดำชาอูหลงนะครับหรือว่าชาอีกหลายๆประเภทนะครับที่อาจจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมานะครับเขาบอกว่าคุณศัลยาคงสมบูรณ์เวชนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาบำบัดให้ความรู้นะครับเรื่องของชาเนี่ยไว้อย่างน่าสนใจเลยนะฮะในหนังสืออาหารต้านวัยต้านโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยฮะชาทุกชนิดที่กล่าวมาเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระพี่สุรีพูดอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
นะครับที่มันจะเข้าไปช่วยยับยั้งสารอันก่อให้เกิดโรคมะเร็งภายในร่างกายของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ แล้วมันอ่าบางทีมันก็จะมีบางอย่างซึ่งทำให้ร่างกายสามารถขับเอาโลหะหนักที่
ครับ
ปนอยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาได้ง่ายเอาสารพิษต่างๆเนี่ยขับออกมาเหมือนกับการดีท็อกซ์ค่ะ
อืม ครับซึ่งรายงานการวิจัยนะครับจากองค์กรอาหารและเกษตรของสหรัฐอเมริกานะครับพบว่าการดื่มชาวันละห้าถ้วยเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีนะฮะ
ค่ะ แอล ดี แอล เนี่ยก็จะเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายในร่างกายเราเราจะมีไขมันอยู่สองประเภท
ครับ อืม
คือ เอช ดี แอล เนี่ยจะเป็นไขมันที่ดี
อืม
ไอ้ตัวเนี่ยมันจะไปสร้างเซลล์สมองสร้างเซลล์ที่จะเกิดใหม่
ครับ
แต่ แอล ดี แอล เนี่ยมันจะเป็นไขมันที่ไปขุดเจาะอยู่ในหลอดเลือดเราทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยตีบตันค่ะไอ้ตัวนี้เป็นตัวไม่ดี
อืม
นี่การดื่มชาเนี่ยมีผลงานวิจัยจากอเมริกาเอ่ยไม่เพียงแต่อเมริกานะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
จีนหรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าอังกฤษเองเนี่ยเขาก็มีผลงานวิจัยออกมาว่าเขาสามารถ
ครับ
ลด แอล ดี แอล ก็คือไขมันไม่ดีเนี่ยให้ลดลงไปได้
อือฮึ
แล้วถ้าหากว่าเราดื่มชาเป็นประจำเนี่ยถ้าเราไปตรวจเลือดแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
แอล ดี แอล ลดไตรกลีเซอไรด์ลด
อือฮึ
ซึ่งคนที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยล้วนแล้วแต่ไตรกลีเซอไรด์สูง แอล ดี แอล สูงค่ะ
เขาถึงแบบเวลาเราเห็นวัฒนธรรมการการกินหรือการรับประทานของเขาเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นไต้หวันญี่ปุ่นจีน
ค่ะ
เขาจะกินกันสารพัดเลยกินไม่เลือกเลยเขาไม่กลัวเลยครับในเรื่องของการรับประทานอาหารเพราะว่าเขามีชาดีอยู่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ เขามีชาดีแล้วจริงๆแล้วอาหารพวกที่แปลกๆพิสดารเนี่ย
อืม
มันจริงๆแล้วถ้าเราไปศึกษาตำราจีนดีๆนะมันไม่ได้เป็นอาหารนั่นเป็นยา
ฮะ อืม
ถ้าหากเราเป็นโรคเท่านั้นน่ะถึงจะไปบริโภคแต่ทีนี้คนเราก็พิสดารน่ะ
ครับ ครับ
ก็คืออยากจะอยากจะได้ของดีไว้ก่อนเนี่ยก็ทานไว้ก่อนเนี่ยอะไรประมาณ
อา ฮะ เอาที่แบบอะไรที่ใครว่าดีเนี่ย เอาด้วย
ค่ะ
<laughs> นะฮะโดยที่ไม่ได้ทันจะศึกษาค้นคว้าเลยว่าไอ้ที่เขาบอกว่าดีเนี่ยมันดีจริงไหม
อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยก็แล้วกันนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับรายงานการวิจัยนะครับของเอ่อองค์การอาหารและยานะครับองค์การอาหารและเกษตรนะครับของอเมริกาที่พี่สุวรีได้บอกมานะครับงานวิจัยในบอสตันนะครับก็พบว่าผู้ที่ดื่มชาดำวันละถ้วยลดความเสี่ยงหัวใจวายได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับผู้ที่ไม่ได้ดื่มเนี่ยจากงานวิจัยต่างๆจะเห็นว่าการดื่มชามีความเกี่ยวข้องกับการลดระดับคอเลสเตอรอลได้ด้วย
ค่ะเพราะว่าอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าบางครั้งเนี่ยคนเราที่หัวใจวายตายนะ
อืม ครับ
อาจจะเกิดจากภาวะที่หัวใจขาดเลือด
อืม
เฉียบพลัน
อืม
มันจะมีปัญหาคือเส้นเลือดที่เข้าไปหล่อเลี้ยงในหัวใจเนี่ยมีปัญหาตีบตันไม่เหมือนเดิม
ครับ อือฮึ
ในนี้ถ้าหากว่าเราทานชาเป็นประจำเนี่ยยังเคยมีผู้ป่วยหลายหลายเคสนะที่รู้จักเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดช่างฟ้อนที่เชียงใหม่เหมือนกัน
ครับ อาครับครับ
คือหมอเขานัดให้ไปผ่าตัดหัวใจละเพราะว่าเส้นเลือดเนี่ยมันเกินครึ่งแล้วล่ะมันใช้ได้
อืมๆ
ใช้ได้ไม่ดีแต่ก็มี ทาง ลูกค้าเราเนี่ยนะคะซื้อชาไปถวาย
ครับ
ก็คิวของหมอเขานัดไปเนี่ยหลายเดือน
ครับ
ก็ดื่มชาไป หกเจ็ด เดือนมั้งคะไปอีกทีนึงปรากฏว่าเส้นเลือดมันก็ดีขึ้นมา
ครับ อืม
ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อดีจากหลายๆหลายๆเรื่องนะคะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็มีชาเข้ามาเป็นปัจจัยหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะคะว่าทำไมตั้งแต่โบราณนับเป็นพันๆปีมาแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ
คน แก่คนเฒ่าเนี่ยที่อายุยืนเนี่ยล้วนแล้วแต่ดื่มชา
ครับ อือฮึ
ค่ะ
นะครับนี่เป็นเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์นะครับของการดูแลสุขภาพที่สำคัญ